สิบนาฬิกา คุณพบว่าตัวเองอยู่ที่เจ็ดสิบเจ็ด วิลเลอร์ บ้านคุณเหมือนจะเงียบและแม่บ้านบอกว่าคุณปล่อยให้ตัวเองเข้าไป ดูเหมือนว่าพวกคุณจะออกมาแล้ว เดี๋ยวนะ ทำไมผมได้มายืนข้างนอกบ้านวะ สวัสดีครับผมอุ้ม G45 นะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับเกมพี่เลี้ยงเที่ยงคืน ขอเปิดประตูก่อน ดนตรีโคตรสยอง อันนี้เสียเงินครับผม เสีย เสียเงินไม่พอเสียบรรยากาศ <laughs> อ่า ไฟฉายตรงนี้ก็น่าจะเสียเงินนะ ผมว่า สิบเก้า Robux ตอนนี้เรามีเพื่อนหรือเปล่าวะ เรามาคนเดียวซะด้วยดิ อ๋อ อันนี้ซื้อนะครับ ไม่เงิน ไม่มีเงินซื้อ เดี๋ยวเราต้องสำรวจว่ามีอะไร เป็นเกมมุมมองบุคคลที่หนึ่งซะด้วยดิ ห้องน้ำเหรอ อันนี้จัมป์สแกร์แน่นอน เปิดไฟ มันให้เราเปิดไฟนะครับ หนึ่งส่วนสี่ มองไม่เห็นอะไรเลย เดี๋ยวนะทุกคน เปิดไฟสี่ดวง ตอนนี้เรา เราอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ ตอนนี้แต่ว่าผมหาทางขึ้นไม่เจอแล้วดิ <laughs> อ๋อ น่าจะอยู่ตรงนี้นะครับ ผมว่า หลงทางมันมืดเกินอ่ะ เออ มีโทรศัพท์ด้วย อืม อันนี้เปิดหรือยัง เปิดแล้วนี่หว่า เปิดแล้ว ตรงนี้ไม่มีแน่นอน ผมจะรู้ได้ไงว่าไฟมันอยู่ตรงไหนบ้าง เออ ถ้าอยากรู้ว่าไฟอยู่ตรงไหนก็มองไปที่มืดๆ เฮอร์เรอร์แน่นอน สยองว่ะ ขึ้น ขึ้นบนนะ ขึ้นข้างบนก่อน อันนี้อะไรอ่ะ มีเครื่องหมายคำถาม แต่น่าจะยังไม่ถึงคิวนะ น่าจะยังไม่ถึงบท <laughs> เดี๋ยวเราออกไปก่อนดีกว่า วิ่งช้ามากเลย เฮ้ย นี่ไง เออ นั่นดีกว่า เด็กที่ฉันกำลังเลี้ยง เด็กอยู่ไหน ฉันคิดว่าพวกเขากล่าวว่าเธอชื่อลิลลี่ คุณอยู่ที่ไหนอะ ลิลลี่ ฉันคือพี่เลี้ยงคนใหม่ของคุณนะ นั่นต้องเป็นลิลลี่ เจ็บฉันจะไปแนะนำตัว โอ้ my god นี่คือลิลลี่อย่างนั้นเหรอ ดูหน้า โอ้ ดูหน้า ดูหน้า สวัสดี ฉันลิลลี่ ฉันหิวมาก กรุณาทำอาหารให้ฉันแล้ว ตกลง ฉันจะทำอาหารให้คุณกิน อะไรบางอย่างนะ เดี๋ยวเราไปห้องครัวนะครับ ก็ต้องขอบคุณนะที่เกมนี้ที่ทำเอ่อ อ่า เครื่องหมายอัศเจรีไว้บนข้างบนเครื่องหมายตกใจ จะได้รู้ว่ามัน มันมีจัมป์สแกร์ไหมเนี่ย จะได้รู้ว่ามันต้องทำอะไรบ้างครับ ไม่เหมือน เอ่อ เกมก่อนนะ หาอะไรไม่เจอเลย อันนี้ก็ต้องขอบคุณ ไม่มีอาหารที่นี่อ่ะ ฉันอยากได้พิซซ่า ลิลลี่บอก แล้วทำไมทำกินเองวะ ฉันคิดว่าฉันสามารถสั่งพิซซ่าให้เราได้นะ โอ้โห นานเกิน สวัสดีขอบคุณที่โทรหา โทนี่ อิสพิซซ่า โทนี่ สวัสดี ฉันต้องการพิซซ่าขนาดใหญ่อย่างใด เนื้อพิเศษ กับ เอ่อ เนื้อพิเศษโปรด เอาละ คุณต้องการส่งไปที่ไหนอะ เราอยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด ดริลเลอร์ ฮ่าฮ่า เพื่อนตลกจริงๆ คุณหมายถึงอะไร ฉันไม่ได้ล้อเล่น ใช่แน่นอน เจ็ดสิบเจ็ด ดริลเลอร์ ที่ได้เผาไหม้มาหลายปีแล้ว ไม่ตลกเลยนะ แขวนขึ้น สิบเอ็ดโมงอะ สิบเอ็ดโมง อ่า เที่ยงคืนอะทุกคน ไปเล่นเกมกัน โยให้แอน อะไรสักอย่างอะแม่งโคตรหลอนเลยทุกคน ก็คือที่นี่มันได้ไหม้ ที่นี่ไฟได้ไหม้ไปแล้วนะ คนพิซซ่าก็บอก สิ่งที่เราเลี้ยงเด็กนั่นมันนั่นมันคือใครวะ แล้วถ้าเราหยิบปืนได้ อ้าว แก้ไขเบเกอร์ โอ้ my god เบเกอร์อย่างนั้นหรือเบเกอร์ มันอยู่ข้างล่าง ไม่ เบเกอร์มันอยู่ข้างล่างเว้ย ที่ไหนวะ อันนี้คือข้างนอกครับ มันมืดอะ ไฟฉายก็ไม่มี โอ้ย ชีวิต มา เบเกอร์ อันนี้คือเราเดินมาแล้วนะครับผมนะ เดี๋ยวผีมันก็โผล่มาครับ จริงๆ ถ้าไม่ เอ่อ ถ้าไม่ถึงคิวผีมันไม่โผล่ <laughs> ใครมันมาสับเบเกอร์ลงอ่ะ อันนี้เบเกอร์ ความจริงไม่มีใครมาสับหรอก ถ้าไฟลัดวงจรอ่ะ มันถึงจะ มันจะสับลงเองนะผม ไม่ต้องตกใจนะ ลิลลี่อยู่ไหนอะ หลอกดาวอีกแล้ว ลิลลี่ ลิลลี่มานี่เลย ลิลลี่ เนี่ย ค้นหาทุกห้องเพื่อหาลิลลี่เหรอ ตายแล้วทุกคน ลิลลี่มัน มัน เล่นผมอีกแล้วอะ เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอ ลิลลี่มันเล่นซ่อนแอบอะ ค้นหา ค้นหา ค้นหานานมากเลยทุกคน เดี๋ยวมันจะมีปิ้งขึ้นมานะ นะ มันโหลดผีไป เชื่อไหม คุณเชื่อไหมว่าที่ผมพูดเยอะๆนี่เป็นเพราะอะไร เฮ้ย มีตุ๊กตาหมีด้วยวะ ผมชอบนะ กราฟิกเกมเนี้ย ก็คือดีอ่ะ เป็นเหมือนเกม Resident Evil ภาคสี่เลย สมัยเครื่อง พี เอ ส ทู อ่ะทุกคน จำได้ไหม ถ้าใครเคยเล่นก็ ก็น่าจะรู้ว่า กราฟิกเกมเนี้ยมัน มันถึงขั้นนั้นแล้วนะครับ มีปืนด้วย ถ้าเป็นเกม เอ่อ ผีชีวะนี่ ข้อเสียของ Roblox เลยจ้องจะขายอย่างเดียวเลย ไม่มีไอเทมให้เราแบบใช้บ้างเลย อย่างน้อยไฟฉายอันนึงนะเว้ย นะ ก็แต่อย่างว่าแหละนะ ผู้พัฒนาเกมเขาต้องการ เขาสร้างเกมมาเขาก็อยากได้รายได้จากเกมนะครับ ที่เขาเปิดให้เล่นฟรีมันก็ดีแล้ว เดี๋ยวผมหาทางขึ้นชั้นบนก่อน ผมหาไม่เจอว่ะ ตะกี้เราขึ้นไปแล้วนะ ชั้นบนอ่ะ แต่ว่า อ๋อนี่ไง ลิงลี่หลอกดาวเนี่ย เดี๋ยวมันก็เดี๋ยวมันก็จะ jump scare ใส่เรานะ คอยดูครับ มันจะปิ้งขึ้นมาเลย ทุกคนเตรียมตกใจได้นะ <laughs> แต่ผมไม่อยาก อ่า อันนี้หรอก อืม เนี่ยห้องคือห้องโถงเลยนะเว้ย ไปเหลือห้องสุดท้ายแล้วมันต้องมีแน่นอน มันหัวเราะฮ่าฮ่าอยู่เนี่ย เอ้ยไม่ใช่ห้องโถง อันนี้คือห้องน้ำอย่างนั้นเหรอ แล้วพนักงานโทรสั่งพิซซ่าไม่มาสักทีนะ ต้องขอบคุณนะพนักงานที่บอก โอ้ดูดิไฟข้างนอกก็เหมือนน่ะ สุดจัดเลยเกมเนี่ย เอ้ย where is she I husband อ้าว เปียโนอย่างนั้นเหรอ ใครมันเล่นเปียโนวะมันหลอนไหมไม่รู้เหรอ ป้างมาดิ ก็ป้างมาดิ แน่จริงอ่ะ มันหลอนนะเว้ย <laughs> หวังว่าทุกคนจะดูคลิปนี้จนจบนะครับ น้องๆ เดี๋ยวนะ อันนี้โต๊ะเนาะ ต้องหาที่ลงอะ มันมืดมากเลย เป็นเกมที่มืดสนิทสิทธิ์หามโลงเลยนะ เปียโนอยู่ข้างล่างนี่เอง เดี๋ยวมันจะมีอะไรในเปียโนแน่นอนเลย เออ เพราะตอนเรามาเราเดินได้เราเดินทั่วไปแล้วอะ สำรวจเปียโนกันครับ อืม จัดไปลูกพี่ เธอต้องอยู่ที่ไหนสักแห่งที่นี่ ไอ้ยา ฮิฮิ ลิลลี่ คุณกำลังทำอะไรอยู่ข้างนอกอะ น่าตบซะจริงอะ ฉันทิ้งตุ๊กตาฉันไว้ข้างนอก โปรดช่วยหยิบมันขึ้นมา ผู้หญิงคนนี้ข้าง ได้เว้ย มันอยู่ไหนวะเนี่ยตุ๊กตา โอ้โห ชีวิต ดึกๆต้องออกมาเอาตุ๊กตาอย่างนั้นเหรอ อันนี้ใช่ไหม โอ้โห ตุ๊กตาโคตรหลอนเลย เออ มัน ไม่ให้ตุ๊กตาอะไรเยอะแยะไปหมดวะ แล้วพนักงานพิซซ่าอยู่ตรงไหนอะ นี่แหละ คุณเชื่อไหม เดี๋ยวตุ๊กตามันจะกระโดดใส่เรา ผมคิดว่านะ เพราะว่ามันให้เก็บแบบนี้มัน ซึ่งมันต้องทำให้เราแบบตายใจว่า เอ้ย ตุ๊กตานี่มันไม่มีอะไรแน่นอนเว้ย เก็บได้สบายๆ แต่ไม่เลย เดี๋ยวคุณดูนะ บางที มันอาจจะเป็นตัวนี้เลยก็ได้นะ นั่นไง <laughs> โอ้ย อะไรเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย ลิลลี่ ลิลลี่ อยู่ในชั้นใต้ดินเหรอ มันไม่ได้อยู่ข้างนอกอย่างนั้นเหรอ แล้วเรามาเก็บอะไรเนี่ย อืม ค้นหากล่องชั้นใต้ดิน ไม่มีเท้าอ่ะ เราไม่มีเท้า นี่ให้เราขึ้นมาเก็บแต่ว่า คือมันไม่ใช่เว้ย เก็บผิด <laughs> ชั้นใต้ดินอยู่ตรงไหนวะ อันนี้ห้องครัว ไฟก็ไม่มีสักอัน แม่ มันสุดจัดจริงๆเลย เป็นพี่เลี้ยงเด็กมันก็ยากจริงเนาะ ไม่มีอ่ะ ตรงนี้อ่ะ แล้วมันรู้ได้ยังไงว่าตุ๊กตามันอยู่ตรงนี้วะ อ่ะ มันบอกว่ามันเป็นคนเอามาเองนะ หัวใจเริ่มเต้นแรงแล้ว ทุบตับ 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 ปัง เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนเชื่อไหม เดี๋ยวมันก็ปิ้งขึ้นมานะ อืม อ้าว ไม่มีว่ะ I know that it's not down here. Lily it's midnight you are really needs to go. เออ เว้ย ทำไมมันไม่บอกให้ลิลลี่ไปนอนบ้างวะ ไอ้หยา ทุกคน <laughs> เกือบแล้วนะ อันนี้ถือว่า jump scare แบบเนียนๆเลยนะ I just went to pay you are โอ้เจ้ นี่แย่แล้ว ฉันออกจากที่นี่แล้ว อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย คุณจะไม่ออกไปเลย มาเล่นกับฉันเถอะ โอ้โห ชีวิต เดี๋ยวนะ โอ้ยต้องเสียเงินซื้อว่ะ ทุกคน ก็ก็ง่ายๆเลยนะ ไอไอตัวเนี้ยมันมันเป็นผีเว้ย มันจะเอาเราแบบไปอยู่ด้วยไง มันอยากให้เราเล่นด้วยนะ อันที่จริง มันจะมันจะเอาเราตั้งแต่เข้ามาเลยก็ได้นะ เอาไปอยู่ด้วยเลย เออ จะได้ไม่ สุดท้ายแล้วเราก็ต้องกลับมาล็อบบี้ครับผม ตอนนี้ ก็นั่นแหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะ ก็เป็นเกมที่สั้นดีนะ ถ้าเราเกิดใหม่ก็ต้องเสียเสีย Robux ไปเรื่อยๆครับเนาะ ผมไม่มีครับผมนะ ก็ต้องขอโทษขออภัยทุกคนด้วยครับ สวัสดีครับ